สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับ มื้อนี้ผมอยู่ท่งนาของบ้านกุดเมืองฮาม ตำบลกุดเมืองฮาม อำเภอยางชุมน้อย จังหวัดศรีสะเกษนะครับ พาทุกท่านมาชมวิธีการปลูกหอมแดงนะครับ พี่น้องครับ มาเบิงเด้อ สิพามาเบิงเพิ่นปลูกหอมแดง การปลูกหอมแดงนั้นปลูกจังใดแบบใด เดี๋ยวผมสิพาทุกท่านนะครับย่างไปเบิงไกลๆเลยนะครับ พี่น้องครับ อ้าว สวัสดีเด้อครับพ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคน สวัสดีครับ นี่บ่ครับ วิธีการปลูกหอมแดงนี่เขาปลูกจังซี่บ่ครับ เอาละพี่น้องครับ มาเบิ่งใกล้ๆครับ นี่แหละครับ วิธีการปลูกหอมแดง มีหลุมเฮ็ดไว้แล้วบ่ครับ หรือว่าเขากดลงไปเลย
เอาลูกกลิ้ง
โอ้ ลูกกลิ้ง เพิ่นกลิ้งกลิ้งไปก็มันก็เป็นฮูไว้จังซี่บ่ครับ เขาก็เสียบลงเลยบ่ครับ โอ้ นี่แหละครับพี่น้องครับ นี่นี่เห็นบ่นี่ครับพี่น้อง
เพิ่นมันกลิ้งเป็นฮูไว้แล้ว เพิ่นก็จิ้มลงไปเลยค่ะ
โอ้ จิ้มลงไปตามฮูลูกกลิ้งนี่บ่ครับ อ๋อ บาดนี้ก็ไปเริ่มต้นใหม่มาแต่พุ่นบ่ครับบาดนี้ โอ้ เป็นแถวมา
หนามัน
เอา หน้าไผหน้ามันเพิ่น เอาพี่น้องมาเบิ่งใกล้ๆทั้งพี้ครับ มาเบิ่งคุณพี่เพิ่นปลูกอยู่พี้นะครับ พี่น้องครับ นี่แหละครับพี่น้องครับ คือวิธีการปลูกหอมแดงศรีสะเกษครับ หอมแดงอำเภอยางชุมน้อย จังหวัดศรีสะเกษ นี่คือการปลูกหอมแดงนะครับ บางท่านอาจจะยังไม่เคยเห็นนะครับ ว่าเขาปลูกหอมแดงนั้นปลูกยังไงนะครับ ปลูกแบบนี้นะครับ นี่ให้ดูใกล้ๆเลยครับ นี่แหละครับพี่น้องครับ โอ้ นั่นบ่ครับ มีฮอย มีฮูเพิ่นเฮ็ดไว้นั่นบ่ครับ
มันน่ะนะ
โอ้ บาดนี้เฮาก็จิ้มลงไปในฮูมันเลยบ่ครับ
มันสิมีความระยะห่างลูกกลิ้งส่ำใดส่ำใด มีที่
โอ้ มันเสมอกัน เสมอกันหมดเลย อันนี้บ่ครับ นี่บ่ครับ หอมพันธุ์ครับนี่
แม่นค่ะ
โอ้ อันนี้คือหอมพันธุ์นะครับ เป็นหัวน้อยๆเนาะครับเนาะ หอมพันธุ์
หัวน้อยๆ มันก็สิ
เอา หอมพันธุ์มันคือหัวน้อยนะครับ
มันก็หัวน้อยล่ะค่ะ มันก็สิเป็นแตก
โอ้ ครับ
แล้วแต่เด้นะ
คือหมายความว่ามันหัวน้อย แต่เวลาเป็นมันเป็นใหญ่บ่ครับบาดนี้
แตกก็ย่ามันใหญ่
ที่ปลูกอยู่นี่มันก็บ่แม่นหอมแดงใด
บ่ มันเป็นหอมหยังครับ
ที่เป็นปลูกที่นี่หัวนี่ เขาเอิ้นหอมขาว
มีสองอย่างสองพันธุ์ค่ะ
บ่
หอมแดงปลูกเสร็จแล้วค่ะ อยู่ตรงโน้น
โอ้ บ่ ตัวนี้หอมขาวบ่ครับนี่
แม่นค่ะ หอม
ครับ ปลูกนี่
ออกมาสีขาว ที่หัวขาว
ที่เฮาเอาไปใส่ก๋วยเตี๋ยวใส่หยังนี่บ่ ตัวนี้นี่บ่
ใช่ใช่
โอ้ แล้วตัวนี้มันปลูกนานบ่ครับ มันจังเก็บผลผลิตได้นี่
จักเดือนล่ะสาวนุช
45 วัน ตัวนี้บ่ครับ หอมที่ว่าเขามัดเป็นขาวๆเขียวๆ มัดใหญ่ๆล่ะ เขาไปใส่ลาบใส่ก้อยนี่แหม
จ้า จ้า
โอ้ ตัวนี้บ่ครับเนี่ย
โอ้ จ้า นี่ล่ะ
โอ้ หอมแบงเนาะครับเนาะ ตัวนี้เนาะ การปลูกหอมแบงเนาะ ภาษากลางมันสิเอิ้นว่าหอมแบงซั่นน่ะ
เนี่ยเขาเอิ้นหอม
บาดนี้หอมแดงนี่มันจังค่อยจักวันครับ หอมแดงที่ว่า
นั่นถามสาว สาวบอกเพิ่นแน่ป้าบ่รู้
ครับ จักวันครับ หอมแดงจังค่อยเก็บได้
45 ถึง 50 คือกันจ้า
โอ้ 45 ถึง 50 แต่ว่าเขาหัวนี่ก็ยาวนานกว่านั้น
เอาหัวถ้าเป็น โอ๊ย ถ้าว่าผักติ้งบ่สิรู้จัก
ครับ
มันมีหลายพันธุ์
บ่ โอ้ นี่บ่ครับ ลูกกิ้งที่เพิ่นกิ้งอยู่นี่บ่ อ้าว เดี๋ยวพาทุกท่านไปเบิ่งลูกกิ้งนะครับ พี่น้องครับ เพิ่นกิ้งตัวนี้นี่คือเฮ็ดเป็นรูหรือว่าเป็นหลุมไว้นะครับ พี่น้องครับ เฮ็ดเป็นหลุมไว้แล้วก็เวลาปลูกเนี่ย เพิ่นก็สิมาปลูกตามหลุมนะครับ พี่น้องนั่นแหละครับ นั่นเพิ่นกำลังกิ้งๆไปอยู่นั่นแหละครับ พี่น้อง ลูกกิ้งนั่นแหละครับ พี่น้องครับ เอานี่แหละครับ ลูกกิ้งเพิ่นกิ้งมาแล้วนะครับ พี่น้อง กิ้งเพื่อที่ทำหลุมนะครับ ทำหลุมหรือว่าทำรูมันเพื่อให้เพิ่นปักหอมลงไปง่ายๆนะครับ พี่น้องครับ นี่ โอ้ พอดีเนาะครับเนาะ ส่ำนี่เนาะ บาดนี้เขาก็แง่หอมแดงลงไปในรูมันเลยนี่บ่ครับ
ครับผม
ในหลุมมันนี่เนาะ
ครับ
ลูกกิ้ง เขาเอิ้นว่าลูกกิ้งบ่ครับนี่
ครับ
อ้าว นี่แหละครับ พี่น้องครับ
มีหลายไซส์หลายเบอร์ครับ
บ่แต่ว่าตัวนี้นี่ใส่เบอร์นี่
ครับผม
ใส่นี่มันเถอะ
ครับผม
นั่นแหละครับพี่น้องครับ ก็คือการปลูกหอมแดงของชาว Sisaket นะครับ อยู่อำเภอยางชุมน้อยนะครับ พี่น้อง บ้านกุดเมืองฮาม ตำบลกุดเมืองฮาม อำเภอยางชุมน้อย จังหวัด Sisaket ครับพี่น้องครับ ของชาว Sisaket เพิ่นนะครับ พี่น้องครับ เพิ่นก็สิปลูกแนวนี้ครับพี่น้องครับ เห็นนะครับ เป็นทิวเป็นแถวอย่างสวยงามนะครับ พี่น้องครับ การปลูกหอมแดงเด้อครับ พี่น้องครับ